ขอหลวงพ่ออธิบายรู้ด้วยปัญญากับรู้ด้วยสังขารเจ้าค่ะ
อ๋อ คือมันแบบนี้ว่าถ้ารู้ด้วย ขันธ์ห้ารู้ด้วยสังขารเนี่ย สังเกตง่ายๆเลยอย่างเคสที่หลวงพ่อเล่าเนี่ย เรารู้ทุกอย่าง กายนะหมายถึงว่าเราเนี่ยเราเนี่ยยังเป็นเราเนาะยังมีอัตตาอยู่เนี่ยเรารู้ว่าร่างกายนี่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จิตใจนามธรรมเนี่ยรู้จักแล้วว่าเออรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็ไม่เที่ยงเกิดดับเกิดเกิดเกิดดับ แต่ที่มันเป็นเรารู้ตรงเนี้ย ที่เรียกว่ามันยังไม่เป็นปัญญาญาณเนี่ยเพราะว่า มันยังยึดถือความเป็นตัวตนยึดถือขันธ์ห้ายึดถือองค์ความรู้ที่ได้เรียนมาเนี่ย มันมาเป็นเรา อ่ามาเป็นเราแล้วก็สามารถที่จะอธิบายนะในเรื่องของความรู้ได้คนอื่นฟังก็เข้าใจได้ว่าเออ ความรู้ที่เรามีเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น แต่อันเนี้ยยังเป็นความรู้ที่ปรุงแต่งเป็นความรู้ในขันธ์ห้า พูดง่ายๆเลยเป็นความรู้ที่อธิบายได้พูดได้ แต่ถ้ามันเป็นปัญญาญาณเนี่ยมันพ้นไปจากขันธ์ห้าแต่มันเป็นองค์ความรู้ที่รู้แจ้งรู้จริงรู้หลุดรู้พ้น รู้แล้วไม่เป็นอะไรนะ รู้ถึงขนาดที่ว่า เอ่อรู้รู้ว่าพ้นทุกข์แล้ว แต่มันไม่ปรุงนะอันนี้ที่พูดมาคือพูดแทน แต่รู้ที่ปัญญาญาณเนี่ยมันไม่ได้ปรุงว่าเป็นรู้แบบไหนยังไง แต่เวลาพูดสื่อสารเนี่ยเราก็ต้องมาพูดแบบใช้ขันธ์ห้ามาพูด แต่รู้ที่เป็นปัญญาที่เป็นปัญญาญาณเนี่ย มันรู้เงียบกิ๊บ เป็นปัจจตังเออ อันนี้คือความแตกต่าง
นั้นในสิ่งที่เราว่าเรากำลังรู้ตัวนี้รู้ตัวนี้ว่าตัวนี้เป็นสังขาร ตัวนั้นแหละก็เป็นผู้รู้ไปแล้ว
เป็นผู้รู้ที่พูดได้เป็นผู้รู้ยังพูดได้อยู่
ไม่ใช่ท่าน ใช่ถูกต้อง ใช่ค่ะมันมันมีคลิกที่ต่างกันแค่นิดเดียวเอง
ใช่
คือถ้ารู้ที่ตัวเราจริงๆอ่ะมันจะไม่ต้องย้ำว่ารู้ตัวนี้คือตัวเราจะสลายไปเลยมันจะเกิดปัญญาอย่างแจ่มแจ้งเลยคือคล้ายๆว่ามันจะเป็น
ใช่ใช่
วิมุตติเลยคือมันจบเลยอ่ะเจ้าค่ะหลวงพ่อมันเป็นนิโรธเลย
อืมอืมอืม
แต่เมื่อไหร่ที่มีตัวเราซ้อนซ้อนขึ้นมาคือรู้ตัวนี้รู้ตัวนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นคือวิญญาณขันธ์ คือมีตัวเราไปรู้
ใช่ อืม
คือทีเนี้ยตรงเนี้ยค่ะหลวงพ่อคืออันเนี้ยมันใช้มีความเป็นตัวเราในการเข้าไปกระทำอยู่มันจะมีตัวสังเกตอยู่ตัวหนึ่งว่าเหมือนเราเราจะทำอะไรเราพยายามที่จะรู้รู้รู้ แต่ถ้ารู้ด้วยปัญญาจริงๆอ่ะมันจะไม่มีแรงผลักดันในการที่เราจะทำอะไรขึ้นมาแล้วค่ะคือรู้ลงไปด้วยตรงๆเลยอะค่ะ
อืม
มันมันมันมีมีคลิกไม่เดียวหลวงพ่อไม่รู้จะอธิบายยังไงมันไม่มีภาษาอย่างนั้นอ่ะ
มันมีคล้ายๆที่ที่หลวงพ่อแบบพิจารณาให้ให้ละเอียดอะนะแต่นี่ก็ต้องพูด หมายความว่าถ้ามันรู้แบบ ที่ไม่ใช่ขันธ์ห้ารู้เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องแสดงให้ใครรู้ว่ารู้อะไร ไม่จำเป็นต้องแสดงว่าต้องรู้แบบว่ารู้เรารู้แบบนี้นะเรารู้อย่างนี้อย่างนี้มันไม่มีเลย มันจะไม่มีการโชว์ไม่มีการแสดงว่ารู้อะไร แต่ถ้าโชว์ออกมาแสดงให้คนอื่นรู้ขึ้นมาว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ยอันเนี้ย ฟันธงได้เลยว่าไอ้รู้แบบเนี้ยเป็นรู้ซีกของขันธ์ห้า รู้อันนู้นเนี่ยมันไม่โชว์จริงๆนะมันไม่ต้องอวดไม่ต้องโชว์ใครว่าตัวเองรู้อะไรอ่ะ เออเพราะมันมันมันแบบเหมือนกับว่ามันมันสิ้นความปรุงแต่งเนาะมันจึงไม่ไม่ไปปรุงแต่งว่าต้องเป็นอะไรอีกเดี๋ยวหลวงพ่อยกตัวอย่างนะเช่นสมมตินะมีหลายคราวที่ที่พวกเราก็มักจะใช้กันอยู่เช่นบอกว่า เนี่ยนะขณะนี้นะ กำลังพูดอยู่นะรู้นะเนี่ยว่ากำลังพูดอยู่นะเออกำลังเคลื่อนไหวอยู่นะรู้นะเนี่ยว่ากำลังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ย อันเนี้ยยังเป็นรู้ของขันธ์ห้าหมด ดูเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ขันธ์ห้า แต่ถ้าพูดอย่างนี้มันเป็นขันธ์ห้าดิเพราะขันธ์ห้ามันพูดไง แต่ไอ้ที่รู้ที่มันพ้นขันธ์ห้านี่ มันไม่มีคำพูดจริงๆอ่ะว่ามันมันคืออะไรว่ามันรู้เราอยู่หรือไม่รู้อะไรมันไม่พูดอ่ะ ตรงเนี้ยมันต้องเป็นปัจจตังล้วนๆเลย มันมันอธิบายใครต่อไม่ได้เลยต้องปัจจตังเอาเองเลย เออเออ
มันมันรู้เงียบสนิทเลย
ใช่ใช่